สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็อยู่ผมนะฮะอุ้มเมอร์นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำ challenge นะครับขับรถนะครับทั้งเกมนะครับไต่แรงด้วยการขับรถทั้งเกมอย่างเดียวนะครับทุกคนครับมาดูทีว่าจะเป็นยังไงนะซึ่งถ้าผมขี่รถไปชนใครคนแรกนะครับผมแล้วผมได้ตาล่าสังหารนะผมก็จะเก็บตาล่าสังหารคนนั้นนะครับเอามาไว้ป้องกันตัวนะครับเวลาแบบว่ารถผมพังนะทุกคนนะโอเคครับผมคอนเทนต์นี้เนี่ยก็มีน้องๆเม้นต์มานะครับแล้วแบบว่ากดไลค์กันเยอะมากนะผมก็เลยแบบว่าจะจัดให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าไม่เป็นการเสียเวลาครับ solo rank โชว์เลยหนึ่งที เลยเพจซูเปอร์ไก่ Shop ขายดี มีรหัส Free Fire สวยๆราคาตั้งแต่หลักร้อยจนถึง 1,000 เป็นต้นไปนะครับ รับซื้อรหัสหลักร้อยนะครับจนถึงหลักหมื่นนะครับงบไม่อั้นนะครับผมทักมาเยอะๆได้เลยนะครับ เพราะว่าทางเพจเนี่ยขาดแคลนรหัสเยอะมากนะครับทักไปได้เลยนะครับ ส่วนใครที่สนใจเพจซูเปอร์ไก่ Shop นะครับผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับสามารถกดลิงก์นี้แล้วทักไปได้เลยนะครับผมใครที่แบบว่าต้องการเงินนะครับจะเอารหัสมาขายก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากได้รหัสนะครับผมก็มาซื้อได้นะครับที่เพจซูเปอร์ไก่ Shop ขายดีเลยนะครับผมมาครับทุกคนครับได้เวลาลุยของเรากันแล้วครับผมไปลุยกันเลยดีกว่า ซึ่งผมเอาเป็น skill มิชามาด้วยนะ ผมจะต้องไปหารถสักคันนะครับ น่าจะมีรถจอดแถวๆนี้นะทุกคนนะ โอเคนะครับ ทางรถไฟนะครับ แค่ชื่อเมืองก็บอกครับว่ามีรถแน่นอน ไปเลยดีกว่า ชิบหายแล้วครับทุกคน ผมไม่เจอรถสักคันเลยครับ โอ้โห อันนี้บันเทิงจริง อุ้ยเจอแล้วครับ รถจี๊ปหนึ่งคันครับ ตรงนี้ ได้แน่นอน ไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โหวิ่งช้ามาก ถ้าโดนตัวด้านหน้ายิงคือผมตุยแน่นอน ไม่น่าจะรอด ไปก่อนนะเพื่อนๆเอารถหนึ่งคันนะครับ ไปครับ จุกมาหนึ่งทีครับ ไปหนึ่งดอกครับ ผมว่าผมจะต้องไปหารถมอไซค์นะทุกคนนะ ด้านหน้ามีคนยิงกันครับผม เดี๋ยวลดเสียงเกมให้นะ เสียงเกมน่าจะดังแรงเกินไปนะครับสำหรับเสียงรถนะ ไปครับด้านหน้ามีคนยิงกัน จังหวะนี้มันต้องไปแจมหน่อยแล้วป่ะ ผมไม่มีว่ะ ไม่นะ ชิบหายรถพังรถพัง พังจริง คือผมจะต้องแบบมานั่งเล่นชิวๆเหรอเนี่ย ต้องให้ผมแบบว่าขี่รถทั้งเกมแบบนี้ โอเคครับ เป็น challenge ที่ดีเหมือนกันครับ ไม่ต้องไปล่ายิงคนนะ แค่ขับรถไปมานะทั้งเกมนะ คลิปนี้ไม่น่าจะเกิน8 นาทีผมดูจากทรงแล้วสำรวจเมืองฝั่งนี้ก่อนนะครับ มีคนยิงกันหรือเปล่า เอาเลยครับผม จังหวะนี้ก็เป็นไกด์นำเที่ยวไปเลยนะ หลังจากได้ขี่รถนะครับผม สวัสดีครับเพื่อน ไม่มีครับ ไม่มีสักตัวฮะ อุ้ยเจอรถสปอร์ตว่ะ อุ้ยเอาสปอร์ตฝั่งนี้ก่อนแล้วกันหนึ่งคัน สวยแน่นอน เนี่ยสปอร์ตของผมเท่จัดครับทุกคนเห็นไหม เป็นสีฟ้าเลยอ่ะอลามจัด ผมอยากได้มอไซค์ว่ะ แต่ไม่เจอมอไซค์เลยนะครับ ถ้าผมเจอมอไซค์นะเวลาผมจะไปฆ่าใครเนี่ยมันฆ่าง่ายนะครับวิฝั่งนี้วงฟ้าว่ะ ไปสำรวจวงฟ้ากันดีกว่านะครับเผื่อจะมีตัวนะ ไม่เผื่อจะมีตัวล่ะมีแน่นอนนะ แต่ไม่รู้ว่ากี่ตัวนะครับ เฮ้ยด้านหลังมีตัวนะเมื่อกี้ขึ้นในโดรนครับโอ้และด้านหน้ามีตัวเฉยครับตรงนี้ ปล่อยก่อนแล้วกัน เราไม่อยากจะยุ่งกับนายนะเพื่อน มีรถปะนี่ ยังไม่เจอรถมอไซค์เลยนะทุกคนนะ โอเค ขับไปทั้งวันนี้แหละจนกว่าจะเจอมอไซค์นะครับ เอาละครับทุกคนครับมีคนขี่รถมอไซค์ตามหลังผมมาเห็นไหม red zone ลงด้านหน้าด้วย เกินปุยมุย ต้องขี่รถหลบ red zone ก่อนนะตอนนี้นะ คนเหลือ29คนนะครับวงแรกของเราแต่ตอนนี้เนี่ยคือเราไม่เจอไอ้ตัวรถมอไซค์เลยนะไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวขี่รถหาก่อนนะทุกคนนะ ต้องหาไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจอ เฮ้ยผมเจอรถมอเตอร์ไซค์แล้วทุกคน สวยครับหนึ่งคันครับตรงนี้ โอ้โห มันแบบว่าจอดเตรียมการให้เราโดยเฉพาะเลยนะครับและรถที่ผมขี่เนี่ยเป็นรถที่แบบว่าเพิ่ม skill ในการขี่ด้วยนะสามารถแบบว่าเวลาวิ่งเนี่ยคือแบบวิ่งเร็วขึ้นนะครับหมายถึงว่ารถวิ่งนะทุกคน เร็วขึ้นมากๆนะครับ แต่ผมเป็นคนดีนะครับผม ไปเลยดีกว่า โอ้ด้านหลังยิงเราครับตรงนี้ครับยิงไม่โดนหรอกเพื่อน ฝันไม่เถอะว่าจะยิงโดน เฮ้ยนั่นน่ามีตัวตรงถนนเลยครับผม มาทำอะไรเอ่ยไม่ทราบครับมันต้องชนครับแบบนี้มันต้องชนครับ ไปไหนแล้วครับ น่าจะเข้าในบ้านนะครับชนไม่ได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมรอจังหวะแล้วกัน รอจังหวะที่เขาเผลอแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเชิญนะ เผลอเมื่อไหร่แล้วเจอกันเพื่อนแค่นั้นแหละ ขี่ชนเลยดีกว่า ไปแล้วครับผมไปแล้วครับไปแล้วฮะ ไปแล้วครับผมไปแล้วฮะโอ้โหชนไม่โดนจุกมาหนึ่งดอกเดี๋ยวไปหนึ่งทีจะตาย โอ้ โอ้ ตายนี่ไง เป็นไง ตายจริงครับทุกคน ใครคิด challenge นี้วะแล้วผมลงเท่าไหร่ ไม่ โอเค38แต้มได้อยู่ไปต่อ0 kill มาไปต่อเกมที่2ครับทุกคนครับมาครับทุกคนครับมาต่อที่เกมที่2ครับหลังจากเกมแรกก็คือ ไม่ครับไม่ตายฮะหมายถึงว่าเขาไม่ตายครับแต่ผมนี่แหละตายแทนครับทุกคน จบเลยนะแรงก็ตกครับรถก็ยังไม่เจอ มาเดี๋ยวเกมนี้ผมจะหารถให้ดีๆนะบอกเลย ลงเก็บไฟฟ้าโอ้โหแล้วเจอแคนลำดวนด้วยนะทุกคนนะ ไปเลยแล้วกันครับ เอ้า ผมไม่ได้เอา skill นกมานี่ว่า เอ้าเฮ้ย ก็ว่าอยู่มันแปลกๆผมว่าแล้วมันเกินความคาดหมายที่ผมคาดไว้ นี่ไง โอ้ผมว่าแล้วอ่ะทุกคน ตาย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 แบบนี้ตายตายแน่เลย โอ้โหอยู่บนโลงด้วยโอ้ตาย ไม่โอ้ยอย่า โหนสลิงแล้วไม่มีทางเลือกแล้วไปครับในเมื่อเราไม่มีทางเลือกเราก็ต้องโหนสลิงไปนะทุกคนนะ ด้านล่างไม่มีตัวแน่นอนครับจากการศึกษามาของผม เห็นไหมทุกคน ไม่มีสักตัวนะครับ แล้วก็ไม่มีรถสักคันด้วยครับผม โอเค โอ้โหแม่งไม่มีตัวจริงมันยิงกันแล้วเมื่อกี้ไปก่อน ไปก่อนนะเพื่อนอย่าเข้าเรา ขอรถสักคันก่อน โอ้โหผมไม่ได้เอานกมาว่ะทุกคนมันโดดไม่ถึงเลยนะครับ เฮ้ยอย่าผมไม่ขี่รถสปอร์ตไปแล้วไม่ ผมจะไม่ไล่ตามเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าสู้ชีวิตจัดนะครับตั้งแต่เล่น Free Fire มา ต้องมาหารถอีกนะประเด็นอ่ะหารถไม่พอต้องเจอรถมอไซค์ด้วย ไปทุกคน รถจี๊ปไปเลยตรงนี้สวยสวย เฮ้ยมีตัวยิงผมด้วย จุกมาก่อนหนึ่งดอก โอเคครับผม ตามหารถมอไซค์ต่อ อุ้ยเจอครับรอบนี้เราเจอรถมอเตอร์ไซค์ไวครับทุกคนครับ มาได้แล้วหนึ่งคันรอบนี้ผมจะไม่ห้าวนะทุกคนนะผมจะพยายามแบบว่าขี่ทั่ว map เลยนะ เดี๋ยวผมเป็นอุ้มเมอร์นักทัวร์แล้วกันเดี๋ยวพาขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งนะ โอเคครับทัวร์ map ไปเลย ด้านหน้ามีตัวยิงเรานะถ้ามันเดินโล่งๆมันก็ตายครับผม เจอเราชนแน่นอนนะครับชนแล้วไม่มีตำรวจช่วยนะบอกไว้ก่อนนะชนแล้วหนีนะครับ เช็ดแค่ ชนแล้วหนีด้วย ไปตรงนี้ไม่น่าจะมีพิษมีภัยครับไปตรงเขื่อนกันต่อ โอ้โหแล้วประเด็นคือเกมนี้คนเหลือประมาณ40กว่าคน อุ้ยเหลือจะเชื่อจุกมาหนึ่งที ไปหนึ่งดอกอะไรเงี้ย การขับรถโอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมขอขับรถแบบยาวๆเลยแล้วกันนะครับเฮ้ยทุกคนแล้วเจอตัวด้านหน้าครับแล้ววิ่งมาแบบโล่งๆแบบนี้ครับแล้วขี่เข้าไปชนเลยได้ไหม ขอชนได้ไหมเพื่อนปึ๊บแล้วยังไม่โดนหนึ่งที จุกมาอีกหนึ่งดอกอะไรยิงปืนใส่เราแบบนี้นายคิดผิดแล้วเพื่อนที่ยิงใส่เราปึ๊บไปหนึ่งทีเอ้าอย่าจอดรถแบบนี้ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอย่าไปแล้วไปแล้วจะตายตลอดเลยจะขี่รถชนใครมันก็จะตายตลอดเลยอุ้มเมอร์ เว้ยแล้วหนึ่งทีครับจุกดิจุกดิ จุกดิ จุกดิ หมายถึงว่าผมจุกดิครับ เฮ้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเจอกันเพื่อน ขอบคุณนะ โอเคครับไปหารถอีกคันก่อนตรงนี้มีรถจี๊ปหนึ่งคัน จะขี่รถชนใครไม่ได้นะทุกคนนะเกือบตายตลอดเลยครับเฮ้ยทุกคนผมเจอน้องไซคันใหม่แล้วครับทุกคนครับ โอเค ไปครับ ทิ้งคันเก่าลืมเฮ้ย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 อุ้ยโดนชนไม่นะ ไม่ใช่โดนชนนะครับโดนยิงนะครับ อย่าเพื่อนโอ้โห รังแกเกินรังแกคนไม่มีทางสู้นี่หว่า โอ้โห แล้วผมเป็นคนที่แบบว่าขับรถไม่เก่งมากๆนะทุกคนนะในเกม Free Fire นะถ้าใครดูใน stream บ่อยจะรู้เลยนะขับทีนะครับไม่ชนต้นไม้ก็ชนหินนะครับอ้าวและตัวนี้โดนโล่งๆจริงๆของจริงเลยครับรอบนี้ครับและชนไปหนึ่งทีแน่นอนต้องโดนชนโป๊ะไปหนึ่งที อ้าวชิบหายผมชนจริงไปละ ไม่อยู่เหมือนกันแล้วจังหวะเนี้ยไปแล้วเพื่อนขอบคุณที่ให้เราชนนะเพื่อนสวยสวย โอ้โหลำดวนแม่งฆ่ายับเลยว่ะ อย่างน้อยก็ได้ damage นะครับนิดนึงนะอุ้ยแล้วบนปล่องเหมือนจะมีคนหรือเปล่าอุ้ยสองตัวว่ะ แสดงว่ามีตัวด้านหน้าครับตรงนี้ครับ ขอชนได้ไหม ไม่ได้ว่ะ พอส่งตัวเลยเหรอมันอยู่ด้วยกันนี่ว่ะเป็นเพื่อนซีนี่ว่ะ
Wow.
โอ้ไรกาดโอ้โหพีเอสด้วยโอ้โห ผมว่าคอนเทนต์นี้เนี่ยน่าจะเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าน่าเบื่อที่สุดเลยนะทุกคนนะ ทำไมผมมาขี่รถชิวๆวะเนี่ย ไม่นะหวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อกันนะครับอันนี้ผมทำตามคำขอทุกคนนะ แต่มันแบบไปหารถขี่ชนใครไม่ได้เลยครับด้านหน้าก็มีตัวเฮ้ยเน็ตปิงเหรอวะเฮ้ยเฮ้ยเจอละเจอละ เจอคนชนละ นี่ไง แอบแม่มาเล่นเกมไปเลยกลับบ้านไปเลย กลับบ้านไปเลย สวยครับสวยครับเอาอีกครับเอาอีกชนอีกครับชนอีกครับไม่มีตำรวจครับ นี่แอบแม่มาเล่นเกมชนกลับบ้านไปเลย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 โอ้โห ไปครับได้ของปะ สวยของเยอะด้วยโอเค เก็บของยาศพนี้นะผมเก็บศพเดียวนะ ขอของแบบไว้ป้องกันตัวตนก่อนแล้วกันนะครับไม่งั้นผมตุยแน่นอนนะครับทุกคน ไปซิ่งก่อน หนึ่งที ไปฮะสวยจัด ได้มา1คิวแล้วทุกคน ตอนนี้ผมจะใช้ปืนเนี่ยผมจะใช้แบบว่าวงสุดท้ายแล้วกันนะครับผม จังหวะนี้ก็ขี่รถวนไปครับเรื่อยๆครับจนกว่าจะเจอคนครับถ้าคนไหนชนได้ก็ชนครับ โอ้ยด้านหน้าครับพี่ตัวครับตรงนี้ครับต้องเสร็จผมแล้วแหละฮะ มันต้องเสร็จผมแล้วแหละฮะจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับเลี้ยวมาหนึ่งที่ โอ้ตาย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 เลี้ยวไปไม่โดนครับเมื่อกี้ นึกว่าเล่นพับจีอยู่ไปครับมาหนึ่งดอกจังหวะนี้ยังไงโอ้โหไม่ให้ชนไม่ให้ชนก็ไม่ชนวะไปก็ได้วะ เจอใหม่เพื่อน อุ้ยแล้วเจอน้องไซคันมาอีกแล้วครับ น้องไซโอ้ รถพังแล้วนี่หว่า ว้าว มีรถสปอร์ตด้วยนะน้อง เฮ้ยด้านหน้าลงโล่งๆแบบนี้ต้องเสร็จผมแล้วนะครับหวัดดีครับเพื่อนหวัดดีครับเพื่อนโอเคไป2คิว มาดิมาดิมอเตอร์ไซค์ชนกันไปละโป๊ะโอ้โหไป1คันครับคันใครแม่งแข่งกว่ากันวะ โอ้โหเหมือนมันจะไล่ผมว่ะผมปล่อยก่อนแล้วกันทุกคน ปล่อยกันแล้วกันพี่ ตามผมปะเนี่ยโอ้ไม่ตามครับนึกว่าตาม นึกว่าเสียงมอเตอร์ไซค์ใครมอเตอร์ไซค์ตัวเองนี่ว่าเอาด้านล่างมีคนพี่ครับน้องหลามครับเพิ่งจะออกจากบกได้หรอครับน้อง สวัสดีครับพี่ชนเข้าไปหนึ่งทีโอ้ไม่โดนวิเหลือจะเชื่อว่ะชนไม่โดนแป๊บนึง ชุบก่อนอีกฝั่ง ชุบก่อนอีกฝั่ง ด้านหน้าด้านหน้าคืออะไร มีศพอยู่งานเอ้ยพูดลิ้นพันแล้วทุกคน ไปชนอีกครับชนแล้วชนอีก ถ้าเข้าวงมาแล้วเจอแน่นอนอุ้ยมีคนเล่นบาเลตด้วยครับด้านบนนะครับ เหมือนจะฆ่าเราแล้วครับทุกคน ไป ไปวิ่งดิ วิ่งดิ ไม่วิ่งไม่วิ่งแบบนี้ไม่วิ่งเสร็จผม อุ้ยด้านหลังนี่ว่ายิงบาเลต อ๋อตรงนี้นี่เองครับเห็นแล้วครับ แล้วยิงบาเลตใส่กันเหรอเพื่อนมา เดี๋ยวมาช่วยเดี๋ยวมาช่วย เดี๋ยวเรามาช่วยนะ โอ้ปืนอะไรวะนะ ไม่นะปืนแม่งโหดเกิน โอ้ผมไปดีกว่าวะผมไม่ช่วยแล้วใครจะช่วยก็ช่วยเลยผมไปดีกว่า ไม่รู้ว่าเป็นเอเดก้าหรือว่าปืนแคนนอนนะครับด้านบนเมื่อกี้ แต่ขอไปเคลียร์ตัวฝั่งนี้ก่อนละกันที่วิ่งมาเมื่อกี้ ไปไหนหรอวะ เอาเลยครับอ๋อ อยู่ตรงข้ามกำแพง ยิงใครครับอ้าวยืนนิ่งๆระวังโดนชนนะครับเรียบร้อยอีกมา1 kill เป็น3 kill ตรงนี้ Barrett ยิงใครวะ ยิงบ่อยนะเราอะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับน้องสวัสดีครับอุ้ยกันหน้ามาเฮ้ยขอชน ไปหนึ่งทีอุ้ยผมขอโทษทุกคนผมขอโทษผมขอโทษ ไม่เฮ้ยผมตายบอก ผมตายบอก เฮ้ย ไม่น่าเลยคือเมื่อกี้ผมคิดว่ารถมันติดเลยเว้ยผมก็เลยจะกระโดดออกมาแล้วเอาปืนยิงตัวนั้นนะคะให้เขาตายนะสรุปว่าตัวเองตายแทนครับผม แต่ไม่เป็นไรครับเกมนี้เนี่ยแรงผมบวกมาประมาณ12แต้มครับผมโอเค ก็ถือว่าเล่นไป2เกมนะครับ mission ไม่ complete สักเกมครับทุกคนครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เม้นให้คอนเทนต์มานะถ้าคลิปนี้ไม่สนุกอะไรนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย